แบบนี้คือบาเยิร์นเนี่ยชนะแบบท่วมท้นมาในเกมล่าสุดแต่ว่าเสียซาดิโอมาเน่ใช่ไหมครับที่บาดเจ็บไปแหมแถมเซเนกัลก็ยังเอา
วันนี้มีพี่ต่อมาด้วยครับ หลายคนเลยสนุกมากเลยค่ะเดี๋ยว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 ให้เพื่อนออกก่อน
ชื่อไปใส่ในทีมชาติอีกทำเอาพวกบาเยิร์นนี่ แหมค่อนข้าง หงุดหงิดหน่อยกลัวว่าจะกลับมาเจ็บอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ชนะ
มาเลยค่ะ
5 นัด
หนึ่ง
ติดโดยยิงไป 22 ประตูนะครับ
สอง สาม
ฟอร์มดุเหลือเกินถึงไม่มีมาเน่วันนี้เนี่ย
โอ้โหเท่มากเลยค่ะเอาแอบพี่ต่อเร็ว
ก็ยังได้แซสขอโทษ
แอบพี่ต่อก่อนเดี๋ยวพี่ต่อจะลง น้องแอบก่อนค่ะ
กานาบรีนี้มีอยู่แล้วได้เลรอยซาเน่กลับมาเพราะฉะนั้นก็
แอบก่อน
ไม่น่ามีปัญหานักนะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะเล่นซ้ายเล่นขวานั่นแหละนะครับส่วนศูนย์หน้าตอนนี้
เดี๋ยวพี่ต่อลงไม่ได้ พี่ต่อลงมาเลยหนึ่งสองนี
เฮียชูเนี่ยนะครับ
่
เอริกมักซิมชูโปโมติงก็ยังเล่นได้ต่อเนื่องครับเกมที่แล้วยังทำ2ประตูรวมทั้งจามามูเซล่าที่เล่นเป็นหน้าต่ำด้วย
ต่อไปดานในตันแล้ว เล่นด้วยกันไหมลูก
ก็เล่นกับชาลเคอร์ซึ่งก็แหมปีนี้จะ
น้องขึ้นบันไดนี่เลยลูก
โยโย่หรือเปล่านะครับขึ้นมาแล้วก็สถานการณ์ก็ยังไม่ดี ถึงจะได้เล่นในบ้านนะครับแต่ดูแล้วนี่ อย่างว่านะจ่าฝูงเจอทีมบ๊วยนะครับนั้นบาเยิร์นก็น่าจะบุกชนะได้นะครับตอนนี้ก็ทิ้งอูนิโอนเบอร์ลินที่เริ่มสะดุดไปแล้วเนี่ยนะครับ4แต้มและอูนิโอนเบอร์ลินต้องเล่นกับไฟรบวกซะด้วยนะครับ2เจอ3ไปเยือนไฟรบวกพรุ่งนี้นะครับนั้นแต้มเนี่ยอาจจะหายเรียกว่าห่างไปถึง7เลยด้วยซ้ำ
คอยก่อนคอยก่อนน้องคอยก่อนลูก
จริงอันดับ 4แฟรงก์เฟิร์ตก็เล่นพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันดับรองลงไปก็คงเป็นไลป์ซิกซึ่งจะไปเยือนทางแวร์เดอร์เบรเมนนะครับที่เพิ่งจะ
พี่ตั๊ด
ทำผลงาน
ลง ลงเลยครับ
โดนบาเยิร์นมิวนิกอัดไป 6-1 นั่นแหละนะครับก็ต้องดูว่าจะฟื้นมาหรือเปล่านะครับเปิดบ้านเจอไลป์ซิกของมาร์โกโรเซอร์นะครับเป็นเกมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับขณะที่
แอบก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่ต่อชน
เกาโชเซเรียอิตาลี
แอบก่อน
จริงๆวันนี้ก็จะมีจ่าฝูงนะครับนาโปลีที่จะ ลงสนามด้วยเมื่อคืนมีเอมโปลีที่ชนะเครโมเนเซ่ไป 2-0 นะครับขณะที่นาโปลี
โอ้โหพี่ต่อ
ก็ยังดีต่อเนื่องนะครับผลงานของพวกเขาเนี่ย ชนะ 11 นัดรวด
พี่ตั๊ดลง
แล้วก็อาจจะนำมิลานไปเกิน 10 แต้มด้วยนะครับถ้า ชนะวันนี้ได้